เข้าเรื่องเลยนะคะ จะวาเลนไทน์แล้วค่ะ ปีนี้
ครับ
อือหือ
น่าจะเป็นปีที่โลกสีชมพูนะคะพี่เพชรจ้า
ครับก็เป็นปีแรกเป็นปีแรกที่แบบว่าเออมีคนที่คุยด้วยอยู่เป็นปีแรกเป็นปีแรกครับ
กระชุ่มกระชวยหัวใจยังไงบ้าง
กระชุ่มกระชวยไหมเหรอเออก็ดีนะก็มีเวลาที่แบบต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่เตรียมร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรามานานพอสมควร
เออ อืม
แสดงว่าปีนี้จัดชุดใหญ่เลยใช่ไหมครับพี่เวฟ
ใช่ ไม่โอ้โหก็ก็ทำไปตามที่มันต้องทำอะเนาะ
เออ
เออกินข้าว เดทอะไรอย่างเงี้ยตามปกติแหละผมว่า
อ่า
เตรียมดอกไม้เตรียมของขวัญอะไรแบบนี้
จะล
อ่ะใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นของขวัญที่พิเศษขึ้น
กับ
ก็ ของขวัญที่พิเศษขึ้นคือตั้งแต่คบกันมาเนี่ยยัง ไม่เคยมีของขวัญอะไรเลยเพราะเรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ่า
อ่าตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยยังยังไม่ได้มีของของของขวัญอะไร
อืม
ใช่ครับ ฮะ
เลือกยากไหม
เลือกไม่ยากเรื่องไม่ยากใช่ประสบการณ์สูง
อ๋อ
ใช่รู้รู้ว่าแบบนี้ควรให้อะไรอะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
เป็นเรื่องตามใจตัวเอง
บอกได้ไหมคะว่าปีนี้จะให้อะไรน้อง
เฮ้ยบอกได้ไงเรา
หรือว่ารอเซอร์ไพรส์
แม่ เออคนคนได้เขายังไม่ได้แกะของขวัญเลยใช่
แต่คิดว่าน้องน่าจะถูกใจใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะถูกใจใช่ครับ
ปีนี้พิเศษ พิเศษแค่ไหนยังไงที่เราแบบว่าเตรียมไว้
ไม่นะครับก็มัน
เขาบอกว่า
มันก็ไม่ได้เตรียมอะไรที่แบบ เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นไปตามอ่าสเต็ปของวัยรุ่นนั่นแหละวัยรุ่นเขาทำอะไรเราก็ทำตามเขาแบบนั้นน่ะใช่
อ่า
แต่ตอนนี้ก็คือเป็นแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้เป็นแฟนเราก็ยังคุยคุยกันอยู่
อ่า
ขอเลยไหมคะ
พรุ่งนี้เลย
ขอเลย
ใช่ฮะ
ไหมคะ
ไหมครับพรุ่งนี้
ขอเลย
พรุ่งนี้ไม่แน่
โอ้โห
เรื่องงามยามดี
ยังครับยังยัง
เป็นแฟนกันนะอะไรแบบนี้พี่
คอนเกตค่ะ
เออใช่ยัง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 
อ่าทำไมครับเพราะอะไรอะพี่เพชร
ก็อย่างที่บอกแหละว่าเขายังเด็กอยู่อ่าใช่
อืม
เราผ่านด่านพ่อแม่เขาหรือยังพี่เพชร
ยังครับตั้งแต่สัมภาษณ์มารอบนั้นก็ เราก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยเราก็ทำแต่งานเราก็ยังไม่ได้เจอผู้หยงผู้ใหญ่อะไรสักคนใช่ครับ
เออ
จริงๆ ถ้าเกิดจะไป
แต่ก็เปิด
step แฟนนะคะ
อืม
คือว่า
ต้องยังไงบ้าง
ก่อนจะถึงจุดนั้นนะมันต้องเออ มันต้องยังไงบ้างคะ
น่าน่าจะต้องใช้เวลานะ
อ่า
อืมใช่ต้องใช้เวลาจนแบบเอ่อ ฝั่งนู้นเขารู้สึกอ่ามั่นใจแล้ว
อืม
หรือโตกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าแต่ฝั่งนู้นเขาก็มั่นใจเพราะเปิดหน้าตัวเองแล้วอะไรทุกอย่างลงอะไรหมดแล้วเนาะ
เออเพราะว่า
เหมือนทุกอย่างมันพัฒนา
อืม
ใช่จนกว่าแบบผู้ใหญ่ของฝั่งนั้นเขาจะรู้สึกว่าเออ คุยกันมานานแล้ว
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็เคยมีคุยกับน้องก็เรื่องนี้ใช่ไหมครับ
นานของพี่
คุยคุยเลยคือเป็นการแบบปรึกษากันแบบ แบบว่าเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวใช่เป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันค่อนข้างเป็นเรื่อง
จริงจังเลย
อ่า sensitive สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยเออใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาอืมใช่
แล้วเรื่องพี่เพชรดูค่อนข้างที่เป็นสาธารณะด้วยเพราะเราเป็นคนสาธารณะเนอะอะไรแบบนี้
อ่าไอสาธารณะเรื่องหนึ่งด้วยไอที่เป็นผมเนี่ยแหละที่ที่แบบว่าจะลำบากนิดนึงใช่ครับ
จริงๆแสดงว่าตัวพี่เพชรจ้าเองก็ทราบใช่ไหมคะว่าข่าวคราวของเราที่ผ่านมามีผลกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเหมือนกัน
เออครับครับเรา
คือผมว่าเอ่อเรียกว่าเป็นภาพลักษณ์และ character ที่ดูน่ากลัวดีกว่า
เออ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละคือใครๆก็กลัวหมดแหละ
อืม
ใช่ไม่ต้องเป็นพ่อแม่ใครหรอกอ่าใช่
คิดว่าจะเอาชนะใจคุณพ่อคุณแม่น้องยังไงคะพี่เพชรจ้า
ก็จริงๆต้องเจอกันใช่ต้องมีโอกาสได้ได้พบกันอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าผมน่ารักใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนในข่าว
วางวางไว้หรือยังคะว่าจะนัดเหมือน
ไม่เหมือนในข่าวสักนิดใช่ใช่ไม่เหมือนในข่าว
อยากอยากนัดเมื่อไหร่ดีคะคุณพ่อคุณแม่
โอ้โหยังไม่ทราบเลยครับผมใช่ครับ
อย่างที่ปรึกษากับน้องคือปรึกษากันว่ายังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องคุณพ่อคุณแม่
แต่
โอ้แบบเยอะครับลงลึกเลยเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีเราจะต้องนัดเจอแบบไหนเอาแบบบังเอิญแกล้งบังเอิญไหมแบบเราไปทานข้าวกับแม่แล้วพี่ก็โผล่ไปร้านนั้นไหมหรือหรือหนูไปกินข้าวร้านพี่แล้วพี่ก็เข้ามา take care ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยคือเราก็พยายามจัดฉากให้ให้มันดูดีอ่ะให้มันหมายถึงว่าให้มันดูพอดี
เออ
เพราะว่าเออสมมติการนัดเข้าไปคุยนี่มันจะดูตึงและดูแบบ
อ่ะ
แบบเรื่องเป็นเรื่องใหญ่
เนาะ
เป็นเรื่องเป็นราวมึงมาทำไมอะไรใครอยากคุยกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกไหมถ้าเป็นแบบใน
เนาะ อ่า
step นั้นน่ะใช่
แสดงว่าน้องเขาก็ช่วยเรื่องเนี้ยมากๆเลยใช่ไหมคะในการที่จะแบบว่า
เขาก็ไม่ได้ช่วยหรอกก็ก็แค่ปรึกษากันใช่อย่างเราเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะพยายามนึกว่าถ้าถ้าเป็นเราเราเป็นพ่อเป็นแม่เราจะอยากเจอคนที่คุยกับลูกเราในใน moment ไหน
อืม
ถ้านัดเจอก็คงไม่อยากเจอเพราะมันดูเป็นทางการแต่ถ้าบังเอิญเจอเอออันนี้ค่อย
อ่า
ก็ยังได้อยู่ค่อยค่อย
ค่อยค่อยยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่อยค่อยๆอะไรอย่างงี้
หรือบางครอบครัว
ใช่ค่อยๆ
หรือบางครอบครัวต้องบอกว่าเป็นเป็นจัดทริปไปเที่ยวอะไรแบบนี้หรือเปล่า
โอ้โห
เรื่องใหญ่กว่า
เอออันนั้นดูเรื่องใหญ่อันนั้นดูเรื่องใหญ่
อันนั้นใหญ่กว่าแสดงว่าที่วางแผนไว้อย่างนี้แปลว่าพี่เพชรเองก็อยากเจอคุณพ่อคุณแม่น้อง
มี
ใช่ใช่ก็อยากเจอเพราะว่าตัวน้องอ่ะค่อนข้างกังวลเพราะว่าเขาก็จะแคร์คุณพ่อคุณแม่ไงว่าคุณพ่อคุณแม่จะเอ่อกังวลเป็นห่วงอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเขาเรียนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อ่าแบบก็ไม่อยากให้ผมมาเป็นตัวแปรที่แบบทำให้ไม่ตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
มีระยะเวลาในใจไหมคะว่าจะไปหาเดือนไหนวันไหนดี
พี่ครับ
อ๋อไม่มีเลยครับไม่มีอยู่ที่จังหวะใช่
จังหวะ
อ่า
อยู่ที่จังหวะใช่
พี่น้องเขาได้บอกหรือยังว่าเอ้ยหนูได้บอกกับผู้ปกครองเขาแบบว่าหนูได้คุยกับ
ผู้ปกครองเลย
ผู้ปกครองเออเออเออ
เราได้คุยกับพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราได้บอก
บอกแล้วบอกบอกทางเอ่อผู้ปกครองเอาไว้เรียบร้อยแล้วใช่
ผู้ปกครอง
คือคือจริงๆตอนแรกอ่ะคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังไม่ได้รู้เรื่อง
ค่ะ
แต่ญาติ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 คนรอบข้างนั่นแหละ ที่เป็นคนเห็นข่าวแล้วก็ไปบอก
ค่ะ
อ่ามากกว่าใช่
กับคนนี้เราก็มองอนาคตไว้ประมาณหนึ่งใช่ไหม
ผมมองอนาคตกับทุกคนแหละครับที่ผมคุย อ่าใช่
แต่คนนี้เปิดแบบเป็นทางการ ปกติจะไม่เห็นค่อยเปิด
ก็ก็ ใช่ใช่ยังไม่เคยเปิด ใช่ใช่
ก็แสดงว่ามั่นใจ
ระดับหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้แบบว่ามั่นใจนะ แต่มันเหมือนมันเหมือนมันหลุดออกไปไง ไอตอน
หลุดออกไป
ที่เรา repost น่ะ
อ่า
อ่าใช
หลุดก็เลยต้อง
อ๋อก็
่
เปิดเหรอคะ
เลยเปิดเลย
แล้วก็เห็นแบบพี่ๆนักข่าวก็แบบอยากรู้
เออ
อยาก
เออ
อยากจะใช้คำว่าอยากรู้อยากเห็นก็ไม่ได้
เออ
อยากรู้อยากทราบเหลือเกิน
เออ
เออว่าผมคุยอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออ
พอพอจะบอกชื่อน้องได้หรือยังคะ
เอาถ้ามีบางสำนักข่าวก็ลงไปแล้วนะใช่เขาก็มีชื่อของเขาแล้วใช่
เอาให้ลงทุกสำนักข่าวพร้อมกัน
ลงอ่
โอ
เหมือนกันจะได้เห้มือนกันหน่อยจะ
ยไม่ต้อง
า
ได้เหมือนกัน
หรอกไป
เริ่มเลย
ไปเลาะเลาะดูเอาเองเออ
เริ่ม
ใช่ เขียนผิดใช่ไหม
เออ
เออมัน
เออ
ต้องสะกดยังไง
งาน
ผิด
เขียน
งานเข้าผมเลย
มันสะกดยังไง
ก็แค่พิมพ์จากปากก็แค่พิมพ์จากปากพี่เพชรจ้าไงคะ
งานเข้าผมเลยแหละเขียนผิดน่ะ
น้องอะไรพี่น้องอะไร
เดี๋ยวมันจะ
น้องอะไรนะคะพี่เพชรจ้า
จะได้จะได้ confirm เลยค่ะว่าถูก
เออเดี๋ยวมันจะกลายไป
โอ้
ต้อง
เป็นอีกชื่ออีกคนเลย
ไม่เอาผมไม่กล้าพูดเลยครับผมเดี๋ยว
เออ
พ่อแม่เขาดูอยู่ ผมว่ามันจะดูน่ากลัวไปนิดนึง
เออ
เออ
แต่คิดว่าถ้าวันวันที่ได้เจอหน้าจริงๆน่าจะเราน่าจะสู้ใช่ไหมไม่เกรงไม่เขินไม่อะไรใช่ไหมคะรุ่นนี้แล้ว
ไม่เก่งไม่เก่งผมเคยเจอแบบเดือดเดือดมาแล้วเออผมเคยเจอสมัยคุณพ่อน้องนิวเคลียร์
อ่า
ผมผ่านมาแล้วอ่าคุณพ่อเขาแบบว่า เฮ้ย มานี่หน่อยดิ
โอ้
เออ
นี่เลย พ่อเรียกไปครับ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 เดินตามต้อยต้อยไป ลูกผมผมเลี้ยงมาเกรดเอนะ
เออ
ถ้าจะมาเล่นๆไม่ต้องคุยนะ
โอ้
เน่อ่า
เจอไม้แข็งมาแล้ว
อะไรประมาณนั้นประมาณนั้นผมผ่านมาแล้ว
อ๋อ
อืมผมผ่านมีประสบการณ์แล้วว่า ว่าคนเป็นพ่อเขาก็หวงของเขาอืมอืมใช่
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่เวลาบังเอิญ
ใช่ให้เวลาเป็นเป็นเครื่องพาไปแล้วกันว่าจะไปออกฉากไหนฉากไหน
อืม
อ่ะพี่เพชรคะล่าสุด
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
นิวเคลียร์เมื่อวานก็เปิดตัว
เปิดตัวแฟน
อ่า
นิวเคลียร์
เฮ้ยจริงๆเขาก็ลงมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอ
อ้าวชี้เป้าเลย
เมื่อวานอย่างเป็นทางการเมื่อวาน
พวกคุณนะไม่สังเกต
เมื่อวานทางการเมื่อวานก็
พวกคุณไม่สังเกต
ค่ะ
เปิดมาเปิดอะไรเลย
เขามาแบบ
เซอร์ไพรส์ทุกคน
แวบๆหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอ
เออเขาแสดงว่าเรารู้ตลอดใช่ไหมพี่เพชรจ้า
อ๋อแสดงพี่เคสรู้อ่า
อ้าวผมก็ follow น้องอยู่ผมก็เห็น
ไม่เราก็รู้ว่าคนไหนอะไรอย่างนี้
ผมก็เห็น รู้สิรู้โอ้ยผมเจอมาตั้งนานแล้วคุณบ๊อบบี้เนี่ยใช่ใช่
อ่า อ่า
เป็นไงคะได้คุยหรือยัง
มีมาปรึกษาไหมคะ
เออ
งานศพเหรอ
งานศพคุณแม่
คุณ
อาม่า
เอามา
สู่อาม่า
อืมเออน่าจะไปนะ
อ่า
น่าจะไปแต่ตอนนั้นเขาอาจจะแบบ
ยังคุยกันอยู่ยังไม่ได้
คุยแบบเพิ่งรู้จักกันอะไรเงี้ยเออเขาแล้วมีเพื่อนของนิวเคลียร์มาเยอะ
อืม
เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นเป็นหลานๆอาม่าอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่าก็เลยอาจจะจำไม่ได้ว่ามาหรือไม่มาแต่คิดว่าน่าจะมาแหละถ้าเป็นเพื่อนๆกัน
คนนี้ผ่านไหมคะในฐานะที่เราอ่าตอนนี้ก็เป็น
ใช่ ผ่านไม่ผ่านไม่เกี่ยวกับผมแล้วเออน้องเขาก็ไปไปเรียกไป
อืม
ดูใจกันเอาเอง
อืมอืม
เออไปดูใจกันเอาเอง
เขามีมาปรึกษาเราไหมคะเออ
มีมาถามมาปรึกษาบ้างไหมคะ
ไม่มีระดับนิวเคลียร์ไม่ต้องมาปรึกษาดีเจเพชรจ้าหรอก โถเขาเขาโตแล้วเออเขาโตมากแล้วอะไรที่แบบทำแล้วแบบมีความสุขอ่ะก็ให้เขาทำเถอะใช่อืมแต่เขาลงมาหลายเว็บแล้วนะ ทำไมพวกคุณเพิ่งมาเห็นนะเออ
นึกว่าเป็นจริงเป็นจังไงเป็นรูปเป็นร่าง
แสดงว่าเราสังเกตมานะครับ
เออ
ไม่นะไอ้ภาพที่เขาลงอ่ะมีแก้วปิด
อ่า ก่อนหน้านี้
แต่ไอ้ก่อนหน้านั้นเหมือนจะหน้าเต็มนะหน้าตามหน้าเต็มนะคุณพวก
เปิดหน้าแต่ว่า
แต่เป็นภาพหมู่แต่เป็นภาพหมู่ไง
คุณพลาดหรือเปล่า
แต่ไม่ทราบว่าเป็นใครไงคะ
มีมีทั้งภาพหมู่ภาพเดียว มีภาพหมู่ภาพ
เอาละ
ภาพหมู่ก็มีภาพเดี่ยวก็มี ใช่ผมยังจะแซวเลย
ละเอียดมาก
อ่า
เออผมยังจะเอ๊ะจะพิมพ์จะแซว
ทำไมนะทำไมนะ
ทำไมนะ
เอ๊ะสงสัยน้องหลับไปแล้วไม่แซวดีกว่า
เออ
อะไรประมาณเนี้ย
แล้วมีคอมเมนต์อะไรเข้าไปบางอย่างของพี่อ่ะ
ไม่มีเพราะว่าส่วนตัวผมกับบ๊อบบี้เนี่ยเจอกันบ่อย
อ่
เออก็เลย
รู้จักกันอยู่แล้วเป็น
รู้จักกันแล้ว
ก็เลยรู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะเจอกันเจอกันหลายเดือนแล้วได้
แต่จริงๆเท่าที่เราดูอะค่ะนิวเคลียร์ก็ happy ใช่ไหมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่ happy happy
เราก็
อย่างตัวพี่เพชรจ้าก็เห็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาของเขาไป
เราก็ มา
มาตั้งแต่
ตั้งแต่
เรื่อยๆ
แรก
เขาเริ่มรู้จักกันจนตอนนี้
มาตั้งแต่แรก
เห็นมาตั้งแต่แรกไหม
อ่าผมผมก็ไม่ได้ไป
ถึงเปิดตัว
เฝ้าดู จับตาเป็นถั่วเขียวถั่วงอกอะไรเออก็คือเขาเขาแบบคุยกับใครก็เออเออมามามา enjoy กันเออมันมันกินข้าวดูหนังอะไรกันที่บ้านอะไรเงี้ยเออก็เขา
อ่า
happy เราก็ happy ใช่
แต่มาเจอกันได้ใช่ไหมคะพามาทานข้าวกับน้อง
สบายบือใช่
เข้ากับลูกชายได้ดีไหมคะ
น่าจะดีเพราะว่าลูกผมก็จะแบบเอ่อชอบคนแปลกหน้า เอออย่างแบบเพื่อนผมอย่างเงี้ยชอบนักเลยอ่าคุณลุงคนนู้นคนเนี้ยชอบชอบไปเล่นกับคนที่แบบเออเป็นคนอื่นน่ะเออเออเออกับบ๊อบบี้เขาก็สนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
คือพอเปิดตัวเมื่อวานค่ะคนก็แบบอ้าวเปิดวาร์ปอะไรเงี้ยเป็นทายาทหมื่นล้านอะไร
เออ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 
ต่างๆ background ตรงนี้คือเราก็ทราบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาเป็นใครอะไรไงพี่จ้าเพราะว่า
ใช่ใช่คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นเพราะตอนนั้นน่ะนิวเคลียร์เขากำลังสร้างบ้าน อ่ากำลังสร้างบ้านหรืออาจจะต้องไปอุดหนุน
อ๋อ
อุดหนุนอ่าเขาเรียกกระบ้งกระเบื้องอะไรเขาหรือเปล่าเอาไปเออไปรู้จงรู้จักอะไรกันตรงกระบ้งกระเบื้องนั้นนะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เออเออเออแต่มีความอ่าใกล้เคียงว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
สุขภัณฑ์
ค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าพอพี่เพชรเปิดพี่นิวเคลียร์ก็เปิดเขาบัฟกันหรือเปล่าเปิด
อ่า
ตัวแข่งกันหรือเปล่า
เออไม่ได้บัฟเราไม่ได้บัฟแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวกันไหม
จังหวะมันได้ อ่าต้องกลับไปคิดละ
เออเออมันเกี่ยวกันหรือเปล่า ไม่ไม่เกี่ยวแบบสมมติว่าเออเออของผมไปลงคู่ปุ๊บฝั่งนั้นเขาก็เลย
เปิดบ้างดีกว่า
คู่ด้วยเปิดบ้างด้วย
เขาแบบ ทำไมพี่เขายังเปิด
อ่า
ฮะอะไรเราเปิดไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เคี่ยวเองแต่แต่หรือว่าเป็น
ค่ะ
timing ที่เหมาะสมพอดี
อ่า
อันนี้ก็ก็แต่จริงๆจะเปิดหรือไม่เปิดก็ ก็ดีนะพวกเราก็จะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วไง
เออใช่แล้ว
เออพวกพวกเราก็จะได้ไม่ต้องแอบแอบซ่อนๆใช่ไหมเออ
อืมโอเค
พี่เพชรเริ่มเริ่มอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างพี่เพชรกับนิวเคลียร์ให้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 กล้าฟังเนี่ยแล้วก็กับ
เออ คือไทก้าเนี่ยคือเขาจะต้องเราเราตกลงกับนิวเคลียร์ว่าห้ามให้รู้ว่าเราสองคนน่ะ แบบ มีคนคุย
อืม
อ่าคนคุยของเราเนี่ย ก็คือเป็น
เพื่อน
เป็นเป็นป้านะ บ๊อบบี้ก็เป็นลุงซะ
เออ
อ่าเข้าใจความหมายไหมครับอ่าอ่าอ่าเพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ อ่าไทก้ามันถาม ถามว่า เฮ้ยป้า เนี่ยทำไมป้าไม่ไปเที่ยวกับมัมมี่อ่ะ
อืม
เอออะไรเงี้ยอ๋อป้าไปเที่ยวกับเพื่อนป้าดีกว่า เออแปลกเป็นแฟนกันก็ต้องไปด้วยกันดิ
เออ
คือคือด้วยความที่เด็กอ่ะเขายังยังแยกไม่ออกว่าว่าความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้มันเป็นพ่อกับแม่อ่าก็ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ายังคาดหวังอยู่ว่าเอ้ยพ่อกับแม่ก็เป็นแฟนกันอ่าก็เลยก็เลยรู้สึกบอกว่าเอ้ยงั้นเราอย่าพึ่งดีกว่า รอเขาโตกว่านี้ก่อน
แต่เด็กเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจอะไรเร็วๆนะครับ
อ่า เร็วเร็วใช่ทุกวันนี้มันยังนอนอยู่ข้างผมแล้วบอก ป้าทำยังไงให้ป้ามีสาวเยอะ <laughs> อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออแล้วก็บอกเออแล้วมัมมี่มัมมี่ก็เป็นสาวของป้าด้วยคนหนึ่งแต่ป้ามีสาวเยอะแล้วทำยังไงมีสาวเยอะเออ แล้วก็เออ เออสรุปมึงรู้หรือมึงไม่รู้กันแน่
แต่แต่พี่นิวเคลียร์เขาก็มีเวลาให้กับพี่เพชรจ้าแล้วก็ลูกใช่ไหมครับ เพราะอย่างอีเวนต์ล่าสุดเขาก็ไปเฝ้าหน้าอีเวนต์
ต้องด้วยกันอืม
คือจริงๆอ่ะคือเราก็ยังยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอยู่เพราะว่าบ้านของน้องนิวเคลียร์สร้างใกล้เสร็จละ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ยังมี timing ที่อยู่ด้วยกันตลอดอ่าแต่ว่าก็จะมีอ่า เรียกว่า คนของเขาคนของผมอะไรเงี้ยที่มาจอยกันบ้าง
ค่ะ อ๋อ
อ่าอ่าอ่าใช่
แต่ว่าคนของทั้งคู่ก็เข้าใจกันดีใช่ไหมคะว่ายังต้องอยู่บ้านเดียวกันยังต้องแบบมาช่วยกันดูแลน้องหรือเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่คลุมเครือในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้
เออคือคืออันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเขาเขาต้องเขาต้องเข้าใจ
ค่ะ
เขาต้องเข้าใจเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่า อ่าอย่างประชาชนที่ดูอย่างเงี้ยจะคิดว่ามันทำไปได้ยังไง มันแปลกหรือเปล่าวะเออมันทำใจอยู่กันไปได้ยังไงแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้ารู้จักเราจริงๆคือตอนนี้มันเหมือนเป็นเป็นพี่เป็นน้องไปแล้วอ่ะอ่ามันไม่มันไม่เหลือคราบของคู่รักไปแล้วอ่ะใช่มันเหมือนพี่กับน้องเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ ก็เลยอยู่ง่าย
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ